ไปต่อกันที่จีนค่ะ จากความสำเร็จของการปล่อยยานอวกาศเซินโจว สิบแปด แล้วก็การเดินทางกลับสู่โลกของนักบินอวกาศยานเซินโจว สิบเจ็ด ทำให้ตอนนี้คนในประเทศจีนนักท่องเที่ยวในจีนเองกำลังอินกับกระแสอวกาศ ก็เลยนิยมท่องเที่ยวสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับด้านอวกาศค่ะ สำนักข่าว ซี เอ็ม จี รายงานว่าในช่วงหยุดยาววันแรงงานแห่งชาติของจีน บรรดานักท่องเที่ยวจากเขตปกครองตนเองมองโกเลียในและกรุงปักกิ่งต่างหลั่งไหลมายังเมืองตงเฟิง ซึ่งเป็นที่ตั้งของหน่วยงานทางด้านอวกาศ และเป็นจุดลงจอดยานอวกาศของจีนค่ะ เพื่อที่จะเยี่ยมชมสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านอวกาศ หลังความสำเร็จของการปล่อยยานอวกาศเซินโจว สิบแปด และก็การเดินทางกลับสู่โลกของนักบินอวกาศยานเซินโจว สิบเจ็ด ทำให้เกิดกระแสการท่องเที่ยวแนวนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ ขณะที่ทางการท้องถิ่นก็มีการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ด้วยการเพิ่มเที่ยวรถไฟอีก หก ขบวน เพื่อเดินทางไปยังเมืองนี้ โดยภายในขบวนรถไฟก็จะมีการประดับประดาตกแต่งด้วยสิ่งของธีมอวกาศนะคะ จะได้สร้างบรรยากาศให้มีความสนุกสนาน ส่วนจุดท่องเที่ยวที่สำคัญที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว ก็จะเป็นศูนย์ปล่อยดาวเทียม นิทรรศการประวัติศาสตร์ด้านอวกาศ ซึ่งนักท่องเที่ยวยังได้ถ่ายรูปสถานที่ภายในที่จำลองบรรยากาศแนวอวกาศเอาไว้เป็นที่ระลึกด้วยค่ะ